สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ มื้อนี้นะครับทำหน้าที่คือเก่าครับพี่น้อง ทอดไก่ปิ้งหมูนะครับ ปิ้งปลาดุกขายยามเช้าๆ นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศขายของตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กับข้าวนะครับก็แวะมาเบิ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆ กันนี่นะครับบ้านโนนสวนป่านะครับตำบลน้ำคำนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง ปิ้งหมูย่างทุกเช้านะครับพี่น้องครับ ห่อส้มหมูห่อส้มเนื้อนะครับ10 บาทครับ ยามเช้าๆ นะครับ คนมาหากับข้าวเช้านะครับ ทุกเช้านะครับ ครับร้านตาแดงนะครับ ร้านตาแดงร้านเจ๊ฝนนะครับ คนลุมทุกเช้านะครับ พี่น้องครับ กับข้าวอาหารสำเร็จรูปนะครับ ผู้ใดบ่ได้กับข้าวกับน้ำก็แวะมาเด้อครับบ้านโนนตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้อากาศฝนบ่ตกครับพี่น้องแดดนะครับยามเช้าๆ นะครับ แดดสลับฟ้าครึ้มแน่นะครับ ไผเข้ามากดเบิ่งติดตามรับชมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ รถน้ำแข็งนะครับ เช้านี้เป็นของ โรงน้ำแข็งก้อนเดชนะครับ พี่น้องครับ อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ชีวิตบ้านๆ นะครับ คนอีสานบ้านเฮานะครับ อีสานตอนเช้าๆ อากาศน่าอยู่ประมาณนี้แหละครับ พี่น้อง ครับยายโป้นะครับ มาซื้อกับข้าวนะครับ แหนมหมูแหนมเนื้อนะครับปิ้งย่างนะครับ10 บาทนะครับ พี่น้องครับ ปิ้งหมู20 บาทเด้อไก่ทอดก็20 บาทนะครับ ครับฝั่งตรงนั้นนะเป็นศาลากลางบ้านโนนนะครับศาลากลางหมู่บ้านนะครับบ้านโนนหมู่13ตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณยายลูกค้าประจำนะครับมาซื้อหมูปิ้งข้าวเหนียวให้หลานไปกินไปโรงเรียนนะครับ
เอาอะไรครับ
มื้อนี้ไปโรงเรียนสองคน
ครับ
ครับปิ้งไก่แดงนะครับร้านตาแดงร้านเจฝนนะครับ เจฝนกำลังเลี้ยงของอยู่นะครับเลี้ยงแกงถุงเลี้ยงผักนะครับ ปิ้งไก่แดง10 บาทปิ้งหมูยอ10 บาทนะครับหมกหน่อไม้10 บาท ปิ้งตับ10 บาทปิ้งไก่25นะครับแกงถุง20นะครับ เจ๊กแดงจ่ายเงินทอนให้เจ๊ฝน ช่วยกันทำมาหากินนะครับ แกงขี้เหล็กก็มีนะครับปลาทอด ป่นนะครับ แจ่วก็มี10 บาทปาท่องโก๋ข้าวกล่องข้าวหมูแดง หมกหน่อไม้นะครับ ครับยามมื้อแลงสิมีแกงนะครับถุงละ30 บาทนะครับพี่น้องครับ
เอาอะไรเอ่ย หมูพวงสองบ่
ครับลูกค้ามาซื้อหมูทอดนะครับ
ถามบ่มีแล้ว
มาซื้อหมูทอดหมู พวงทอดนะครับปลาดุกย่างนะครับ
ครับเอาอะไรครับ
ครับหมู ทอดนะครับ เลือกได้เลย ปลาดุกตัวละ25นะครับมื้อนี้ครับ
แดดแจ่มเลยวันนี้ น้องรถเดินกลับบ่ หลงกันว่าสอนมอไซค์มานำกันคือ <laughs> มาผู้เดียว
ครับปิ้งหมูไม้ละ5บาทนะครับไม้ใหญ่ซาวหนึ่งปลาดุกย่างก็25 บาทนะครับพี่น้องครับ
ทุเรียนแข็งบอกพี่สาวว่าทุเรียนแข็งมากเลยพี่สาว
แข็งดีไปเยอะแล้วมันบ่กินดอก
ไปอยู่ไกลก็แวะมาอุดหนุนกันนะครับ
แข็งนั่งพ่อนะ
ทุเรียนแบบเนื้อนั่นเลย เนื้อไก่ฉีกนี่พอละ แต่มันก็สุกอยู่ มันไม่ได้ทุเรียนอ่อนมันสุกอยู่แต่มันแข็ง
ย่างสดๆใหม่ๆทุกเสาร์เลยนะครับพี่น้องครับ
อีกมือนึงพอดีเลย
จะหยุดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับตอนเสาร์แต่ตอนแลงขายทุกวันนะครับ ตอนกลางเว็นก็มีลูกชิ้นทอดนำนะครับจนฮอดทุ่มหนึ่งไปแล้วครับพี่น้อง รถไว้ไปตลาดครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องมาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ